เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2565 ณ ห้องเฟื่องฟ้า โรงเรียนบรรจงรัตน์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในการรับมอบทุนการศึกษา จากมูลนิธิรองศาสตราจารย์สุรพันธ์ ยันทอง จำนวน 31,000 บาท ในโอกาสการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรองศาสตราจารย์สุรพันธ์ ยันทอง ในครั้งที่ 3 โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์โรจน์ ดุลยากร ประธานกรรมการมูลนิธิรองศาสตราจารย์สุรพันธ์ ยันทอง ให้เกียรติเป็นประธานมอบทุนการศึกษา สำหรับทุนการศึกษาที่ได้รับมอบนี้ จัดแบ่งออกเป็นทุนการศึกษาของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจำนวน 2 ทุน ทุนละ 5,000 บาท ทุนการศึกษาของนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจำนวน 2 ทุน ทุนละ 3,000 บาท และทุนวิจัยสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีจำนวน 10 ทุน ทุนละ 1,500 บาท ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจะนำมามอบให้แก่นักศึกษา และนักเรียนของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในโอกาสต่อไป นอกจากนี้แล้วมูลนิธิรองศาสตราจารย์สุรพันธ์ ยันทอง ยังได้มอบแจกันดอกไม้แสดงความยินดี แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิไลวรรณ ฉ่ำพิรุณ อดีตผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม และข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในโอกาสที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ คนดีศรีลพบุรี สาขาผู้บำเพ็ญประโยชน์ จากสภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ประจำปีพ.ศ. 2565 และรางวัล วัฒนคุณาธรผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประเภทบุคคล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ในโอกาสนี้ด้วย